สวัสดีค่ะ พบกับบทเรียนออนไลน์ เรื่องการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในเพลงกอไผ่ ฝึกปฏิบัติและฝึกร้องเพลงนะคะ เด็กๆ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูพัฒนันรัตนาพรเพิ่มพูนกับช่อง Numepetch Channel วันนะคะวันนี้คุณครูมีบทเรียนใหม่มาฝากเด็กๆทุกคนนะคะคือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะซึ่งวันนี้คุณครูได้นำเพลงการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติมาค่ะนั่นก็คือเพลงกอไผ่นั่นเองนะคะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกอไผ่กันก่อนหรือต้นไผ่เด็กๆรู้จักต้นไผ่ไหมคะต้นไผ่เป็นอย่างไรต้นไผ่เป็นแบบนี้ค่ะอ่า เด็กๆเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะค่ะต้นไผ่มีลักษณะเป็นไม้พุ่มผลัดใบนะคะขึ้นเป็นกอและลำต้นเป็นปล้องๆนะคะค่ะต่อมาค่ะต้นไผ่เนี่ยมีประโยชน์หลากหลายอย่างนะคะก็อย่างแรกเลยก็คือต้นไผ่เนี่ยสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นั่นก็คือหน่อไม้นั่นเองนะคะเด็กๆรู้จักหน่อไม้ใช่ไหมคะนี่ค่ะหน่อไม้ ค่ะหน่อไม้มีรูปลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้หน่อไม้นำมาทำเป็นอะไรได้บ้างอย่างเช่น แกงเขียวหวานหน่อไม้ นะคะผัดเผ็ดหน่อไม้ นะคะหรือหน่อไม้หน่อไม้ลวกอย่างนี้ก็ได้นะคะจิ้มกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลยค่ะนอกจากจะทำเป็นอาหารได้แล้วเราก็ยังสามารถนำมาเป็นเครื่องใช้สอยได้อีกนะคะอย่างเช่นนำมาเป็นแคร่ นะคะหรือนำมาเป็นที่จับสัตว์น้ำนะคะแบบนี้ค่ะมีหลากหลายประเภทเลยใช่ไหมคะเห็นหรือยังคะว่าต้นไผ่มีประโยชน์นอกจากนี้ต้นไผ่ยังให้ร่มเงาด้วยนะคะและในประเทศจีนต้นไผ่ยังแสดงถึงความมีอายุที่ยืนยาวอีกด้วยนะคะค่ะเมื่อเรารู้จักต้นไผ่กันแล้วเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงฝึกร้องเพลงกันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสือศิลปะขึ้นมานะคะเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะบทในบทเพลงกอไผ่ อ่ะตอนนี้เด็กๆได้หนังสือแล้วใช่ไหมคะคุณครูก็มีหนังสือแล้วเช่นกันค่ะทีนี้ให้นักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะเราจะเรียนบทเพลงชื่อว่าเพลงกอไผ่กันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูก่อนนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่เด็กๆดูตามนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ วรรคต่อมานะคะโดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ค่ะถูกต้องโดนลมไหวร้องเพลงน่าฟังเด็กๆอ่านตามครูด้วยนะคะบรรทัดต่อไปนะคะ ฉันรักรักกอไผ่จังเด็กๆอ่านตามค่ะ ฉันรักรักกอไผ่จัง วรรคต่อมานะคะช่วยกันบังแสงแดดล่มลมเย็นนักเรียนอ่านนะคะช่วยกันบังแสงแดดล่มลมเย็นนักเรียนดูในรูปนะคะนักเรียนจะเห็นต้นไผ่อยู่ด้านข้างด้วยสีเขียวๆนะคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย เอาละทีนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะคะนักเรียนดูเนื้อเพลงตามไปด้วยนะคะ ในบทเพลงนะคะ วรรคแรกก่อนนะคะ และให้นักเรียน ตบมือตามจังหวะไปด้วยนะคะดูคุณครูเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวนักเรียนร้องตามนะ กอเอ้ยกอไผ่อ่ะร้องพร้อมกันค่ะ กอเอ้ยกอไผ่เก่งมากค่ะอีกหนึ่งรอบ กอ เอ้ยกอไผ่ได้หรือยังคะ อ่ะได้แล้ว โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟังได้ไหมคะ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟังเอาละทีนี้ร้องทั้งบรรทัดเลยนะคะพร้อมนะคะ ออกเสียงด้วยนะคุณครูรู้นะเด็กๆต้องช่วยกันออกเสียงนะคะเด็กๆจะได้ร้องได้นะพร้อม กอ เอ้ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟังเก่งมากค่ะเอาละอีกหนึ่งรอบ กอเอ้ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟังเยี่ยมโอเคค่ะต่อไปบรรทัดที่สองบรรทัดที่สองนะคะ ฉันรักรักกอไผ่จังอ่ะค่ะ ฉันรักรักกอไผ่จังพร้อมกันค่ะฉันรักรักกอไผ่จังอีกหนึ่งรอบค่ะฉันรักรักกอไผ่จังวรรคต่อมานะคะช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น อีกหนึ่งรอบค่ะช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น เอาละทีนี้ให้พักค่ะ อ่ะเรียบร้อยพักแล้วพักแล้วพักมือ เป็นยังไงบ้างคะ ทีนี้ร้องทั้งเพลงนะพร้อมหรือยัง อ่ะพร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วร้องพร้อมกับคุณครูเลยออกเสียงเลยนะออกเสียงดังๆเลยร้องที่บ้านไม่เป็นอะไรนะคะร้องดังเลยนะ พร้อมนะคะ กอเอ้ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรั รักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น อีกหนึ่งรอบคุณครูรู้ว่าเด็กๆยังร้องไม่ค่อยคล่อง ขออีกหนึ่งรอบ ขยับเนื้อขยับตัวดีๆแล้วก็ร้องออกมาจากในนี้เลยข้างในนะเปล่งเสียงออกมาเต็มที่เราฝึกร้องเพลงนะคะทุกคนพร้อม หนึ่งสองสาม กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น เยี่ยมเลยเห็นไหมคะไม่ยากอย่างที่คิดเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยเอาละไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายก็ร้องได้ทั้งนั้นนะคะเพราะเป็นเพลงที่ไม่สั้นเป็นเพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับธรรมชาติใช่ไหมคะอ่าเด็กๆรู้แล้วในเพลงล่ะในเพลงมีอะไรอยู่บ้างนะ อ่าเด็กๆตอบถูกมีคนตอบถูกมีใครตอบถูกบ้างเนื้อเพลงพูดเกี่ยวกับต้นไผ่มีอะไรอีกในในเนื้อเพลงมีอะไรอีก มีพระอาทิตย์ถูกต้อง มีอะไรอีกคะ มีลมเย็นๆด้วยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะนั่นคือธรรมชาตินะคะเอาละทีนี้เมื่อเราร้องเพลงได้แล้ว ขอฟังอีกหนึ่งรอบเป็นรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสอนท่าแล้ว อ่ะขออีกหนึ่งรอบนะคะร้องตามคุณครูพร้อมกับคุณครูเลยนะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม กอเอ้ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น โอ้ยไม่ธรรมดานะคะเนี่ยเก่งมากเอาละทีนี้เราจะต่อในเรื่องของท่ารำแล้วนะคะเอาละท่ารำท่าที่หนึ่ง เป็นท่าออกนะคะ ท่าย่ำเท้านะท่าย่ำเท้าเดี๋ยวคุณครูจะทำท่าให้ดูนะคะตอนนี้เราจะเอาเนื้อเพลงก่อนนะคะเนื้อเพลงแรกท่อนแรก กอเอ๋ยกอไผ่เอาละค่ะนักเรียนนั่งพับเพียบให้เหมือนคุณครูก่อนอ่ะนักเรียนนั่งนะคะพับเพียบให้เหมือนคุณครูแบบนี้นะ เรียบร้อยหรือยังคะทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่งพับเพียบได้เหมือนครูเลยอ่ะนั่งเรียนด้วยกันนะคะเหมือนเราอยู่ในห้องเรียนนะ ใครยังไม่ได้นั่งพับเพียบเอ่ยครูเห็นนะ โอเคเรียบร้อยกันหมดแล้วทีนี้เรามาเริ่มในเนื้อเพลงท่อนแรกกันนะคะกอเอ๋ยกอไผ่อ่ากอเอ๋ยกอไผ่ให้นักเรียนจีบคว่ำค่ะจีบคว่ำนิ้วหัวแม่มือจะหลดกับนิ้วชี้ข้อแรกแล้วหักข้อมือลงนะคะจีบคว่ำประสานกันไว้ระดับเดียวกับครูนะคะ อันนี้จะคำว่า กอเอ๋ยกอ ไผ่ ปล่อยมือออกแบบนี้นะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ ได้ไหมคะ เอาใหม่นะคะ จีบกอเอ๋ยกอไผ่ ได้ยังคะ มีคนบอกว่าไม่ได้เอาใหม่ค่ะ กอเอ๋ยกอไผ่ยกมือสูงหน่อยนะคะต้นไผ่สูงนะเมื่อกี้คุณครูทำมือต่ำลงไปใช่ไหมอ่าครูยกสูงแล้วนะเด็กๆจะได้เห็นชัด กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหว โดนลมไหวเห็นไหมคะเอาใหม่นะมันไหวนะคะเหมือนลมพัดค่ะมือกับมือกับแขนของเราจะโบกไปพร้อมกันนะคะเอาใหม่นะคะ กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไว้ได้ใช่ไหมคะ ร้องเพลงน่าฟังเอามือป้องปากไว้อีกข้างหนึ่งจีบส่งหลังนะคะ ได้หรือยังจีบส่งหลังค่ะ จีบแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วนักเรียนก็ ส่งไปด้านหลัง มืออีกข้างหนึ่งป้องไว้ที่ปาก ร้องเพลงน่าฟังเอามา กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟังเออได้หรือยังเอ่ยมีคนยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปช้าๆขออีกหนึ่งรอบ ใครที่ทำได้แล้วเก่งมากเยี่ยม กอ เอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักอ่านี่ทำท่ารักใช่ไหมคะนักเรียนทำท่าแบบนี้นะคะเอามือประสานกันไว้ที่หน้าอกแล้วก็แตะที่หัวไหล่สองข้างเบาๆแบบนี้อ่า ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ต่อไปนะคะเอาตั้งแต่เริ่ม ค่อยๆไป เดี๋ยวได้ครบหมดทุกคนแน่นอนนะคะมีคะแนนนะอ่าเอาพร้อมนะคะเด็กๆต้องร้องเพลงให้ได้นะพร้อมแล้วพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะไปค่ะกอ เอ้ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จังซ้ำนะคะฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดลม ลมเย็น ช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็นอ่า แค่นี้เองจบแล้วนะคะจบแล้วบางคนที่บอกว่าฮะอะไรครับผมยังไม่รู้ตัวเลยจบแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ พร้อมหรือยังคะ อ่ะให้ขยับเนื้อขยับตัวใครที่เมื่อยขานั่งพับเพียบฝั่งนี้เมื่อยขาเด็กๆสลับข้างได้นะคะอ่ะพร้อมนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น จบเพลงค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมเลยเอาแล้วทีนี้เด็กๆร้องเพลงได้แล้วทำท่าได้แล้วอ่ะเตรียมตัวลุกขึ้นยืนค่ะอ่ะและหามุมดีๆในบ้านนะคะเด็กๆขยับนะแล้วดูว่ามุมไหนที่เด็กๆสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เหมือนคุณครูบ้าง ย้ายแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์หรือว่าถ้าใครอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วเด็กๆก็ขยับเก้าอี้นะคะเดี๋ยวเราจะ ลุกขึ้นแล้วก็จะทำท่าด้วยนะคะโอเคพร้อมกันค่ะแล้วลุกขึ้นเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะขยับพื้นที่ด้านข้างนะคะให้เราสามารถโบกมือไปด้านข้างๆได้นะคะไม่ติดสิ่งใดนะเอาละพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะพร้อมกันแล้วเราไปเคลื่อนไหวพร้อมกันนะคะท่าแรกนะคะไปค่ะ เอาขาชิดกันก่อนนะคะแล้วก็ กอเอ๋ยกอไผ่พร้อมกันนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟังเอาใหม่ค่ะพร้อมนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง อีกหนึ่งรอบค่ะ พร้อมนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรัก ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น แค่นี้นะคะได้ไหมเอ่ยโอเคได้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะเอาละขออีกหนึ่งรอบนะคะ กอเอ้ยกอไผ่อุ้ยมือต่ำแบบนี้ผิดไหมคะผิดยกสูงสูงนะคะยกสูงสูงเอาไหม คุณครูแกล้งทำแหละว่าเด็กๆจะจำได้ไหมจำได้ใช่ไหมเอาแล้วค่ะเอาใหม่นะคะ ร้องเพลงด้วยนะ เสียงดังเลย เสียงดังๆเลยนะคะพร้อมกับทำท่าด้วย กอเอ้ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น โอเคเก่งมากค่ะเยี่ยมยอดเลยเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะ ไป พร้อมเพลงนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ่ะพร้อมแล้วจับเอวค่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด นี้นะคะ กอเอ้ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดลมลมเย็น อ่า เรียบร้อยค่ะเก่งมากเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้ เด็กๆทำได้หมดทุกคนร้องเพลงได้แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เด็กๆได้ลองร้องเพลงปฏิบัติท่ารำฝึกปฏิบัติ แล้วก็ทั้งฝึกและทั้งร้องไปพร้อมกันเด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ย เด็กๆใช้เวลาว่างที่บ้านนะคะในการฝึกฝนท่ารำด้วยนะอ่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะคะอีกหนึ่งครั้งค่ะเพลง กอไผ่เอาละมีพืชชนิดใดอยู่ในเพลงนี้บ้าง ต้นไผ่เก่งมากเอ๊ะแล้วต้นไผ่สามารถนำไปทำอาหารได้หรือไม่คะ ได้ค่ะเช่นอะไรบ้างแกงหน่อไม้ ผัดเผ็ดหน่อไม้ ถูกต้องค่ะและเอาไปทำอย่างไรได้อีกคะ เครื่องใช้สอยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นที่จับปลาหรือว่าจะเป็น ของใช้เช่นเก้าอี้นะคะ หรือว่าแคร่ที่ทำจากไม้ไผ่นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าต้นไผ่มีประโยชน์มากมายนะคะ ตอนนี้คุณครูมี แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนด้วยนะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนเนื้อเพลงลงไปนะคะหนึ่งจบ แล้วก็วาดภาพเด็กๆนะคะ กับ วิวที่เป็น ต้นไผ่หรือว่า มีอะไรที่อยู่ในบทเพลงเด็กๆเขียนลงไปนะคะ เช่น สมมุติว่านักเรียนจะวาดรูปตัวเอง แล้วก็วาดรูปต้นไผ่ มีพระอาทิตย์ มีก้อนเมฆ มีลมพัด มีนกบิน อย่างนี้นะคะ ให้เห็นธรรมชาติ อันเขียวขจีนะคะ เด็กๆก็วาดได้ตามจินตนาการเลยลงในสมุด และที่สำคัญระบายสีให้ครูด้วยนะคะ จะได้สวยงามแล้วก็จะได้คะแนนเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูพัฒนันและช่อง Numepetch Channel วันนะคะ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ